Area Football พื้นที่นี้มีแต่ฟุตบอล
Area Football ครับวันนี้เราจัด 10 อันดับความฮาของเกมฟุตบอลมาให้ได้ชมกัน แต่ว่า 10 อันดับความฮานั้น จะมีเรื่องไหนบ้างไปดูพร้อมๆกัน
ก่อนชมคลิป ถ้าอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจไปกับเกมการแข่งขัน ต้อง Line @FIFARD เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลย
เริ่มมาที่อันดับที่ 10 ครับมาเมมฟิสเดปายครับจะส่งบอลนะฮะแต่ว่าเตะไปโดนผู้ตัดสินล้มกลิ้งเลยนะครับเจ้าตัวต้องรีบมาขอโทษขอโพยครับ ส่วนอันดับ 9 ครับเดปายคนเดิมครับโดนเปลี่ยนตัวออกมาครับแต่ว่าไวนาดุมขอชกมือด้วยไม่ยอมชกฮะไวนาดุมต้องค้างมือไว้แบบนั้นนะฮะแบบ IR สุดท้ายเดปายก็ต้องกลับมาชกด้วยอันดับที่8นะครับนี่เลี้ยงบอลผ่านเมสซี่ครับคนนี้โด่งดังมากๆเลยนะฮะเมสซี่มองครับโอ้เป็นนักฟุตบอลที่เลี้ยงบอลผ่านเมสซี่ได้แบบว่าทางสะดวกโล่งโปร่งมากครับเมสซี่บอกเอาเลี้ยงไปเลยแล้วกันส่วนอันดับ 7 ครับโซนเฮอร์มินกับคริสยองเบนเตเก้ครับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเขาเป่านกหวีดให้ทุกคนนั่งนะฮะ ก็ดันวิ่งครับทำอะไรกันล่ะฮะเนี่ยโอ้จะเอาฮาไปไหนครับโอ้ทั้งสนามนั่งหมดนะฮะสองคนนี้ไม่ยอมนั่งนะครับส่วนนี้ครับฟานเดอร์เบกกับผู้ตัดสินที่ 4 ครับส่งอะไรให้ผมครับอาจารย์ อึ้งเลยฮะนึกว่าจะมีโพยให้กำลังจะรับฮะสุดท้ายแบบไม่ได้นะครับ ส่วนจังหวะนี้ครับโอ้โหมุลเลอร์ครับมากระชากแล้ววิ่งตามไปครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเราดูเพื่อนโอ้โห หัวเราะกากเลยทีเดียวครับโทมัสมุลเลอร์ครับโอ้ปกติก็ไม่ได้สายกระชากอยู่แล้วครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับของคีแรนเทียนี่ครับกองหลังตัวเก่งของอาร์เซนอลครับโอ้ขาพันกันครับใครเอาเชือกไปมัดรองเท้าคู่ไว้หรือเปล่าครับ อันดับ 3 ครับเอาซาร่าวิ่งไม่มองบอลเลยครับเพื่อนจ่ายบอลให้นะฮะแต่ซาร่าไปแล้วครับวิ่งหน้าตั้งเลยครับโอ้โหเสียของเลยครับจังหวะนี้ความฮาในเกมฟุตบอลครับ ส่วนอันดับ 2 ครับจังหวะนี้ครับชิลูครับขยี้หัว โอ้เอ็มบัปเป้ครับเราดูผมสั้นแบบนี้แต่ว่าเอ็มบัปเป้ดูหน้าครับสุดท้ายแอบไปหวีผมนะฮะโอ้คนห่วงหล่อนะฮะเอ็มบัปเป้ ส่วนอันดับที่ 1 นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูครับจังหวะนี้ครับเอริกไดเออร์ครับปวดอึครับช่วงเกมกำลังแข่งอยู่ครับโอ้โหมูริโญ่โมโหต้องไปตามออกมาจากห้องส้วมบอกเอ้ยออกมาเร็วๆมาเพื่อนแข่งกันอยู่10 คนครับสุดท้ายไดเออร์วิ่งออกมาฮะแล้ววันนั้นสเปอร์ชนะด้วยนะครับเรื่องปวดอึนี่มันยอมกันไม่ได้จริงๆและนี่คือ 10 อันดับความฮาครับในเกมฟุตบอลครับที่ Area Football จัดมาให้ชมกัน
อย่าลืม Subscribe กับคอมเมนต์หรืออยากชมคลิปอะไรต่อไปก็บอกกันมาได้เลยที่เม้นต์ด้านล่าง